ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเหมือนกันแล้วครับกับช่องคนสร้างงานนะครับ มื้อนี้ที่มาเผาไม้สดครับตัดมา มื้อเช้านะครับนี่ สดๆเลย เป็นไม้มะขามครับ ไม้มะขามกับไม้ตะโกเออตะแกครับตะแก แล้วก็ยูคาครับ ไก่เผาร่วมกันในเตานี้แหละครับ ในหัวข้อที่ผมขึ้นไว้ เผาถ่าน ด้วยหญ้าสดนะครับเนาะ ก็คือมีหลายๆคนครับ มาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ตามหลักสิใช้แกลบนะครับเป็นตัวจุดชนวนเป็นตัวนำไฟ เตานี้ผมสิใช้หญ้าสดครับหญ้าพวกนี้ครับนี่ ผมจะเอามาปิดข้างบน ปิดข้างบนแล้วก็จุดไฟ แล้วก็เอาดินที่เผา ที่เผาแล้วนะครับขึ้นมาปิดหญ้าข้างบนไว้ ให้เป็นเตาอบเลยนะครับนะ เพราะว่าที่ผมเฮ็ดคลิปนี้ลงก็คือว่า มีหลายคอมเมนต์ครับถามเข้ามาในหลายๆคลิปผมว่า แกบอยู่บ้านบางที่ก็อยู่บ้านพี่น้องเนาะที่เมืองน้ำผมนี่ บ่มีครับ มีก็แพง คือเอาหยังแทนแกบได้บ่ ได้คือกันครับก็คือเอาหญ้าปกข้างบนเลยครับหญ้าปกข้างบน ปกข้างบนนี่แล้วก็ใส่ดินตัวนี้ครับ ปิดขึ้นไปเลย แต่ว่ากว่าจะมีดินตัวนี้ได้ก็ต้องใส่การเผาจักรอบก่อนนะครับเนาะ มันจังสิมีดินตัวนี้ ดินตัวนี้ก็ได้มาจากแกลบครับ การเผาแกลบ คันว่ามีดินตัวนี้ก็ใส่ดินธรรมดาก็ได้เด้อพี่น้องปิดเข้าไปได้คือกันครับ แต่ว่าผมมีดินตัวนี้ ก็เลยใส่ดินตัวนี้ เป็นตัวปิดข้างบน ตัวนี้ไม้สดครับ ไม้สด เฮาจุด ทางลมมานะพี่น้องเนาะทางลมมา เป็นหยังผมคือกล้าเผาเพราะว่าบ่มีแกลบเผาไม้สดมันเผายากครับ เพราะผมมีไม้สองท่อนนี่ครับนี่ ไม้สองท่อนนี่ เป็นไม้ที่ผ่านการเผามาแล้วแต่ว่าไหม้บ่หมดครับในรอบที่แล้ว ผมก็ใช้สองท่อนนี้ครับ เป็นตัว จุดอยู่หน้าเตา เพื่อให้ ติด สองท่อนนี่ครับ สองท่อนนี้ ติดปุ๊บให้มันนำพาไปหาท่อนอื่นครับ เพราะว่า ไม้สดนี่ คันว่ามีตัวจุดชนวนน่ะ มันจะบ่ค่อยติดครับในการเผาหญ้านะพี่น้องเนาะ เผาหญ้าสด ถ้าให้ดีต้องเผาไม้แห้งพี่น้อง อันนี้คือไม้สดคักครับนี่ มันจะตัดมาเลย เดี๋ยวผม สิเลี้ยงเตาให้มันแล้วกันพี่น้อง เลี้ยงเตาปิดสังกะสีแบบนี้เนาะทั้งสองข้างมันแล้วกัน แล้วก็สิหาหญ้ามาปิดข้างบนแล้วก็เฮ็ดพี่น้องเบิ่งเลย คันมืดค่ำจั่งใดก็อดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิพยายามถ่ายเบิ่งมืดปานใดก็สิถ่ายเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิฟ้าวเฮ็ดกันพี่น้องมันก็ใกล้ค่ำแล้ว ตะเว็นก็สิตกแล้วมื้ออื่นผมก็ได้ไปเฮ็ดงานมันบ่มีเวลา ก็เลยสิฟ้าวจุด เตาก่อน มื้ออื่นเฮ็ดงานมื้อฮื้อผมก็หยุดครับเฮ็ดงานมื้อเป็นมื้อก็พอมีเวลา อยู่ในการตัดไม้มาลงเตาแต่ว่าคลิปก็บ่ค่อยได้ลงก็ฝาก กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อก็เทื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง บ่แม่นแต่ จุดเตา ผมมีความรู้อิหยังผมก็สิแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันประสบการณ์กันเนาะพี่น้องเนาะอันใดผมเฮ็ดผิดพลาดหรือว่าบ่ถูกต้องจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิป ชี้แนะหรือว่า สอบถามก็ได้เนาะคันบ่เข้าใจ หรือว่าผู้ใดมีความคิดหรือว่า แนวทางการเฮ็ดที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์เข้ามา อธิบายหรือว่า แชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังนำก็ได้ครับผมสิเอามาลงให้พี่น้องฟังคือกันว่า คนที่แชร์เข้ามาบอกให้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้มานี่มันสิดีแบบนี้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอ้า เว้าหลายก็โดนพี่น้องเดี๋ยวผมสิเลี้ยงเตามันแล้วก่อนจั่งว่ากันใหม่ครับ ครับหลังจาก ตัดท้ายเตาแล้วก็ ค่ำพี่น้องค่ำเลยบ่ได้ถ่ายมึง ก็เอาหญ้าขึ้นปิดประมาณนี้เลยครับนี่ ปิดไว้ที่จุดไฟตรงนี้ครับนี่ ใส่ไม้สองตัวนี่ครับ จากนี้ก็สิเอาดินขึ้นเลยครับนี่ดินขึ้นเลย แล้วก็จุดไฟนี่ ดินก็สิดินพวกนี่แหละครับนี่ ที่ผมบอกไว้แต่ตอนกลางวันเนาะ เดี๋ยวผมมีคนถือกล้องนะพี่น้องมาแล้วตาจับกล้องมาขาจับกล้องมาเดี๋ยวผมสิเอาดินขึ้นกันจัง สิถ่ายมันช่วง จุดไฟนี่นะครับเนาะเดี๋ยวดินปิดปิดหญ้าเลยครับนี่ ปิดหญ้าก่อนแล้วก็สิจุดไฟ เดี๋ยวจุดไฟติดเดี๋ยวมันติดดีเดียวก็สิเอาหญ้าพวกนี้ครับ ปิดเข้าไปในตรงนี้เลย แล้วก็เอาดินปิดเข้าไปเลย ก็คือเสร็จสิ้นเลยครับที่นี่ สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดท่านเป็นก็ อยากให้เผาเตาแกบมันก่อนนะพี่น้องเด้อ เตาแกบที่ผมเฮ็ดในหลายๆคลิปนะครับเป็นเบิ่งเตาแกบก่อนถ้ามีความชำนาญแล้วจังมาเผาแบบนี้ครับ เดี๋ยวมันมืดพี่น้องเดี๋ยวสิ จุดไฟแล้วก็เอาดินขึ้นเลยครับที่นี่ ครับหลังจากเอาดินขึ้นเนาะครับเนาะ เอาดินขึ้นเต็มหมดแล้วครับนี่อัดดินให้แน่นเลยครับ เอาดินขึ้นให้หลายๆนะพี่น้องมันจังสิบ่ทะลุ แล้วก็จุดไฟนี่คือ จุดชุดหนึ่งไปแล้วครับนี่นี่เอา ฟืนแห้งใส่อีกจุดที่สอง คราวนี้ผมจะเอาหญ้า หญ้าที่ผมเตรียมไว้นี่ครับปิดตรงนี้เลย ปิดตรงนี้ก็ดินขึ้นเลยครับที่นี่ ก็เป็นอันเสร็จครับแล้วก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ว่ามันติดบ่ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งใหม่ดอกครับว่าเป็นจั่งใดเวลาเรา ปิดหน้าเตาไปแล้ว ครับก็เอาดินขึ้นแล้วครับ ปิดหน้าเตา ปิดหน้าเตาหมดเลยครับบังคับให้ควันออกตามปล่องอย่างเดียวนะครับ มันก็สิคล้ายเตาผีสมัยโบราณเฮาครับแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาดิน ปิดข้างแค่นั้นนะครับ ลักษณะก็ บ่แตกต่างกันหลายครับ ก็สิประหยัดแรงเฮาจักหน่อยบ่ได้กลดินขึ้นมาปิดเนาะพี่น้อง อีกจักสองชั่วโมงพี่น้องจะมาเบิ่งใหม่ หม้องใดมันยุบลงก็เอาดินพวกนี้ครับขึ้นใส่ไว้ ใส่หนาปานนี้ก็สิบ่ค่อยยุบปานใดดอกครับ คันมันบ่ยุบแจ้งหูแจ้งตาผมสิมาถ่ายพี่น้องใหม่เด้อครับเนาะ เดี๋ยวนี้มันมืดก็เบิ่งยากๆจักหน่อย เดี๋ยวคันมันยุบยามคืนผมสิถ่ายเบิ่งครับคันมันบ่ยุบก็ยามเช้า ผมสิออกมาก็สิถ่ายให้เบิ่ง เอาเป็นว่าจุดเตาประมาณนี้เนาะคันผู้ใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิปเด้อครับเด้อ หรือว่ามีเทคนิคที่ใดดีๆกว่านี้ก็แชร์ประสบการณ์เข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปครับว่ามันสิยุบบ่ยุบ ครับก็ผ่านไปได้ สามคืนสี่คืนนี่แหละครับนี่ ก็ทะลุเรื่อยๆครับ ดินก็เอาขึ้นมาปิดใส่ หม้องใดที่มันทะลุนะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้ครับนี่ครับทะลุแบบนี้นะครับเนาะ ก็ใส่ดินขึ้นมาปิดยังไหม้บ่ทันหมดดีนะครับนี่ แต่ว่าผมสิดับแล้วครับเพราะว่ามื้ออื่น วันหยุดผมผมก็สิมาร่อนให้มันแล้ว ก็ ในการดับก็ใช้วิธีเดียวกันกับเตา เตาที่ผมใส่แกบ นะครับก็สิเอาน้ำขึ้นมาดับ คือเตานี้ใช้เวลาโดนกว่าการใส่แกบตามหลักถ้าผมเผาแกบนี่คือสองคืนก็ได้ดับแล้วครับแต่ว่านี่ใช้เวลาอยู่สี่คืนยังไหม้ทันหมดเลย แต่ว่าผมก็ต้องได้ดับครับมันโดนแล้ว ก็สิเหลือถ่านอยู่หลายอยู่ครับนี่เหลือไม้อยู่หลายอยู่ที่ทันได้ไหม้หมด ตัวนี้ผมก็เอาออกมื้อเช้านี่ครับนี่ อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนหมู่โพด มันดินปิดบ่มีแล้วครับ ที่จริง การเรียงไม้เตาจั่งซี้ก็ บ่จำเป็นต้องเรียงขึ้นสูงครับเนาะ ที่ผมจุดไปน่ะมันสูงเกินครับ ทำให้เอาหญ้าเอาหยังปิดแล้ว มันทะลุเร็ว ตามหลักก็เรียงให้บ่เกินสังกะสีนะพี่น้องบ่เกินสังกะสี ให้มัน อยู่ชั้นล่างสังกะสีจักข้อหนึ่งสิดีครับนี่ อีกนี่ก็ใส่หญ้าให้มันเต็มครับ แล้วก็ใส่ดินปิด มันก็สิดูแลง่ายกว่านี้อยู่ อันนี้ผมใส่เป็นเป็นหลังเตาเนาะพี่น้องเป็นหลังเตาช่วงแรกๆพี่น้องเห็นอยู่เนาะเป็นหลังเตามันก็เลย เฮ็ดให้เตามันทะลุได้ง่ายเพราะว่า มันขึ้นสูงครับมันขึ้นสูง ก็สิพอเข้าใจนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิ ตักน้ำขึ้นมาดับกันครับ เทลงนี่แหละครับน้ำเทลงนี่ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะพี่น้องก็สิบอกให้ฟังเลยว่าเทลงนี่แหละ พอแต่มันเปียกหมดแล้ว ก็เปิดสังกะสีออก แล้วเอาคาดเคลียร์ เคลียร์แล้วก็ เอาน้ำนำเก็บที่มันดับบ่หมดพี่น้องแล้วก็ มื้ออื่นเช้ามาร่อน เดี๋ยวแล้วสิถ่ายเบิ่งเลยพี่น้อง ขอเวลา ตักน้ำดับแป๊บหนึ่งครับ ครับก็ดับออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ไหม้บ่ดีปานใดครับเหลือหลาย ที่จริงก็ต้องทิ้งไว้เป็นอาทิตย์พู้นแหละครับ เตาประเภทนี้เนาะแต่ว่าผมยังบ่มีเวลาครับ นี่แหละปัญหาที่ผมบ่ค่อยเผาเตา ที่บ่ได้ใส่แกลบพี่น้อง ถ้าเตาสังกะสีใส่หญ้าปิดไว้หรือว่าเป็นพวกเตาดินน่ะมัน ใช้เวลาโดนบ่ครับผมบ่มีเวลาปานนั้น ก็เผาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเพื่อหายสงสัยว่า วัตถุดิบ อย่างเช่นแกลบบ่มีเราสิเฮ็ดจั่งใดก็ ใส่หญ้าใส่หยังก็ได้ครับปิดไว้แล้วก็เอา ดินถมอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เป็นว่า ดับให้เบิ่งแล้วพี่น้องเหลือวิธีการร่อนเก็บถ่าน ก็ใช้เวลาโดนเติบครับเพราะว่าดินมันหลายโพด ที่จริงก็บ่อยาก สิเผาประเภทนี้เลยเพราะว่า มันใช้เวลาโดน แล้วก็ มันใช้การแยกถ่านออกจากดินนี่ใช้เวลา โดนคือกันครับ อยากใช้แกลบแต่ว่าก็อดเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าเผาแบบอื่นมันได้บ่ ที่จริงคันถิ้มไว้เป็นอาทิตย์นี่ก็สิพอดีครับ เจ็ดคืนน่ะพี่น้องจั่งสิได้ ก็สิไหม้หมดเลย แต่เวลาผมเฮิงบ่หลายปานนั้นก็เลยต้องดับเลย สังกะสีก็เริ่มผุเริ่มหยังหมดแล้วครับนี่ ก็สิได้เอาพวกชุดเก่านี่ไปขายของห้างครับแล้วก็ ไปเปลี่ยนชุดใหม่เติมเงินมาเติมเงินเอาสังกะสีชุดใหม่มา ถิ้มไว้แบบนี้จักชั่วโมงสองชั่วโมงพี่น้องมาเบิ่งใหม่ก็เทื่อมันลุกเนาะ ก็ใส่น้ำดับอีกคือกันนะครับแต่มันลุก ก็ช่วงมาเบิ่งก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับก็สิตัดไปช่วงที่ผมสิมาร่อนเลยแล้วสิให้เบิ่งว่าวิธีการร่อนเป็นแบบใดสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันช่วงมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ ให้มัน แห้งกว่านี้ก่อนก็สิใช้การร่อนแล้วก็เก็บถ่านไป ไว้บ้านตากแล้วก็สิส่งตลาดแค่นั้นนะครับหลักการเผาถ่านง่ายๆ เอาเป็นว่าเจอกันช่วงตอนร่อนเลยครับ ครับก็สิพอเข้าใจนะครับเนาะก็สิ ตัก ตักใส่ ตัวนี้นะครับตักใส่ตะกร้า ใส่ตัวตักตักใส่ตะกร้าแล้วก็ ร่อนเอาใส่ถุงเลยครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่เมื่อยที่สุดครับในการเฮ็ดถ่านเตาประเภทนี้เนาะ แล้วก็เตานี้สิยากจักหน่อยครับเพราะว่าผม บ่ได้เอาแกลบเนาะเอาดินดินนี่มันสิหลายคักครับมันสิหลายคัก ยามร่อนสิลำบากคักอยู่ แล้วก็ไม้ก็ไหม้บ่ดีนำ เพราะว่ามันเป็นการใช้ ดินใช้หญ้าเนาะเป็นตัวปิดข้างบน มันเลยสิไหม้บ่ดีปานใด ก็เฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้นะพี่น้องเนาะว่าเสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวผมสิตัดไปช่วงมันแล้วเลยครับว่าสิได้ประมาณเท่าใดเนาะ เดี๋ยวผมขอร่อนจักแป๊บหนึ่งครับอย่าเพิ่ง เปลี่ยน ช่องเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ